เรามาทำเมนูอร่อยๆในราคา 10 บาทกันนะคะ วันนี้แม่แนนได้ผักบุ้งแก้วมาจากตลาดนัดชุมชนค่ะกำละ 10 บาท วันนี้จะเอามาผัดน้ำมันหอยนะคะ ตัวนี้แม่แนนจะเด็ดเอาใบมันออกนะคะ แล้วก็เอาเฉพาะตรงก้านมันนะคะ จากนั้นเราก็ใช้ที่ตัดผักบุ้งแก้วค่ะ อันนี้แม่แนนสั่งซื้อในแอปส้มนะ ราคาไม่แพง แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้มีดนะคะกรีดเป็นเส้นๆก็ได้ แต่เพื่อความสะดวกนะ นี่ค่ะ ทำง่ายมากแป๊บเดียวเอง นี่ได้แล้วเสร็จมา น่ากินไหมคะพี่ว่า
น่ากินมากเลยค่ะ
จากนั้นเราก็มาทุบกระเทียมกันนะ
น่ากินมาก
แล้วก็มาเตรียมส่วนผสมในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ใช้น้ำมันหอย 1 ช้อนค่ะ น้ำตาล 1 ช้อน แล้วก็ซอสฝาเขียว 1 ช้อนเท่ากันค่ะ
ว้าว
คนให้เข้ากันอย่างนี้นะคะ ก็เผื่อเวลาเราเอาไปผัดนะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเทเนาะ จากนั้นก็เจียวกระเทียมกับน้ำมันให้หอม แล้วก็ใส่ผักบุ้งที่เราตัดเป็นเส้นๆไว้ไปนะคะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ เพื่อให้กระทะเราไม่แห้งไม่ไหม้นะคะ ผัดสักพักนึงค่ะ พอสลบ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากัน นิดเดียวค่ะ แป๊บเดียวก็ทานได้แล้ว นี่ไงคะ เสร็จแล้วตักใส่จานค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากเลยนะคะ นี่จะเสร็จแล้วผัดผักบุ้งแก้วของเรา น่าทานไหมคะ?